สนับสนุนโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาอยู่กับเตยนะคะ แล้วก็พี่ฝนนันทการใน Nine Entertain Night Live นะคะ
ใช่แล้ ว
วันนี้เจอกับเราสองคนแน่นอนว่าเป็นแมตช์พิเศษค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะตอนนี้นะคะเรายังอยู่กับกิจกรรมตลอดออนแอร์ครั้งที่ สอง ที่ Central Plaza อุบลราชธานี กรี๊ดกันมาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยเสียงยังมีอยู่หรือเปล่านะ เสียงไหมมีอยู่ไหมคะ
อ้า
โอ้
วน่ารักมาก ๆ เลยนะคะอยู่กับเรามาตั้งแต่เช้าถึงตอนนี้เหนียวแน่นมาก
ใช่
ๆ แล้วก็บอกเลยว่าเหล่าศิลปินดาราของเราเองก็เหนียวแน่นมาก
ค่ะ
ๆ ด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ และเมื่อสักครู่นี้หมาดๆเลยนะคะ เตยขากับโชว์มันๆของศิลปินลูกทุ่งเลือดอีสานขนาดแท้เลยนะคะลำยองหนองหินห่าวและเต๋าภูสินนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม
เอาผัวไปเถอะเอาผัวไปเถินเอาผัวไปเถินเอา
เต็มจริงๆสำหรับลูกทุ่งสาวชาวมหาสารคามสุดแซ่บลำยองหนองหินห่าวเจ้าของเพลงดังเอาผัวไปเถิดนี่นะคะที่มาร้องเพลงสี่เพลงนะเขาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันบนเวทีทั้งสี่ชุดกันเลยทีเดียวโอ้โหดูบรรยากาศสิคะแน่นๆเลยนะคะแล้วก็สนุกสนานมากๆเลยทีเดียวค่ะนี่ค่ะกับการเปลี่ยนชุดบนเวทีแซ่บมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่แล้ว ค่ะ แซ่บเวอร์เลยนะคะ ดูลีลาอ่า
สี่ชุดสี่เพลงนะคะและนี่หนุ่มอุบลขนาดแท้เลยเต๋าภูสินนะคะก็มาโชว์หน้าหล่อๆพร้อมเสียงเพราะๆสะกดใจแฟนๆที่ทำเอาสาวแท้สาวเทียมหัวใจเนี่ยแทบละลายเลยกับตาหวานๆและลีลาอ้อนๆของเขาค่ะ
ไม่เคยมาร้องเพลงที่จังหวัดอุบลเลยนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับทางบริษัทอสมทนะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ทุกท่านที่มาให้กำลังใจแล้วก็มาร่วมสร้างสีสันมาร่วมทำกิจกรรมในงานของเราในวันนี้นะครับ
มื้อนี้มาร้องสี่เพลงค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนสี่ชุดค่ะ มาแล้วก็ต้องจัดเต็มค่ะ หน้าเวทีการแสดงลำยองจะไปงานไหนก็ช่าง จะเป็นอย่างนี้ทุกงานค่ะ
ต้องขอขอบคุณทั้งคู่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็มาในนามของรายการงานวัด Festival ค่ะ ซึ่งออกอากาศทาง
ค่ะ
Modern Nine ที วี ของเรานี่เอง
และอย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าวันนี้ศิลปินแน่นๆเลยที่ขึ้นโชว์กับเราเนี่ยนะคะที่จะมามอบความสุขให้กับแฟนๆกันแบบไม่มีพักกันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ นี่นะคะคือบรรยากาศของกิจกรรมตลอนออนแอร์ครั้งที่สองค่ะ ที่อุบลราชธานีนะคะ ซึ่งเหล่าศิลปินดารา พิธีกรดีเจมากันแน่น ๆ เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสี่พิธีกรรายการตกมันบันเทิงนะคะ นี่เลย พี่ตุ๊กชนกวนันท์ค่ะ คนนี้เนี่ยแอบพาน้องแพรวน้องภูมิมาเที่ยวก่อนล่วงหน้าถึง สอง วันเลยนะคะ
ค่ะ
ส่วนดีเจซีดนี่ ก็ไปกับเรามาแล้วถึงเชียงใหม่เลย พี่ปูโลกเบี้ยวนะคะ พิธีกรรายการสุดคุณสวยก็มา แล้วก็ยังมีหนึ่งอภิวัตรนนทนนท์นี่ค่ะ รวมถึงตั้มสุทนแล้วก็เต้ทีทัศน์ด้วยนะคะมากมายจริงๆเลย
โห ใช่แล้วมีความสุขกันไปเลยนะคะ ซึ่งงานนี้เราก็ไม่ได้มาแค่สร้างความสุขให้เท่านั้นนะคะ นี่ค่ะยังมีพี่ก๊อตจีนะคะ เป็นพระเอกการ์ตูนดังค่ะก๊อตจี
นี่
The Adventure นะคะ มาให้แฟนๆได้กระทบไหล่กันด้วย
ค่ะ
ใครที่ไม่ได้มาเนี่ยไม่เป็นไร ติดตามชมกันได้ทุกวันอาทิตย์เวลา แปดโมงสิบห้า นาทีทางหน้าจอ Modern Nine ที วี และ เอ็ม คอท เอช ดี ช่อง สามสิบ นะคะ
ก็สนุกดีค่ะ ตลกดีชอบพิธีกรตกมันบันเทิงทั้งสี่คนเลยค่ะ พี่ใบเตยสวยค่ะ น่ารักค่ะ พี่ฝนก็น่ารัก ก็สนุกมากค่ะ อยากให้มาจัดเรื่อยๆค่ะ อยากมาดูบ่อยๆค่ะ
อยากมาดูดาราพอมาเห็นพี่บุ๋มนี่โอ้ยดูในโทรทัศน์กับดูในตัวจริงสวยมากเลยค่ะโอ้ยสวยมากๆโอ้ยยังว่าสวยจริงๆเลยไม่เคยเห็นตัวจริงนั่นเลยได้มาประทับใจมาก
นี่ค่ะ อย่างที่บอกนะว่างานนี้ค่ะ ก็มีพี่น้องชาวอีสานมากันแน่นๆนะคะ ไม่เพียงแค่เจ้าบ้านชาวอุบลเท่านั้น แต่ยังมีมาจากจังหวัดอื่นๆด้วย แต่ที่ยกต้องยกนิ้วให้เลยค่ะ ก็คือสามสาวจากฝั่งลาวค่ะ เป็นแฟนรายการ Nine Entertain นะคะ ติดตามมานานเป็น สิบ ปีแล้ว พอรู้นะว่าเราจะมาตลอนออนแอร์กันที่นี่ก็เลยข้ามฝั่งมาเลยจากเวียงจันทร์ปากเซ แล้วก็จำปาสักค่ะ น่ารักมาก
อ่าว่ายังไงบ้าง เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
ๆ ค่ะ
ชอบ Nine Entertain ค่ะ ได้มาดูพิธีกรเพิ่นงามหลายอันนั้นดาราก็งามอีหลีค่ะ
สนุกมากค่ะ มีแต่กิจกรรมดีๆ มีแต่แจกของรางวัล Nine Entertain ใจดี อยากให้ Nine Entertain เป็นตะลอน On Air อยู่ประเทศลาว อยู่นครหลวงเวียงจันทน์อยู่ปากเซแล้วก็อยู่หลวงพระบาง
โอ้โห
โอ้โห
ขอบพระคุณจริงๆเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยฟังแล้วเราก็รู้สึกมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
น่ารักมากเล ย
แล้วก็อยู่กันนะคะ
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่า โอ้โห อยู่กันสองคนบนเวทีเนี้ยต้องเหงาแน่ๆเลยเตยค่ะ
แต่ว่าไม่ต้องกลัวเลยนะคะพี่ฝน วันนี้เตยล็อกคิวสองซุปตา บอกเลยว่าสองคนนี้คิวทองคิวแน่นมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมาพูดคุยกับเราวันนี
เอ้ อถ้าอย่างนั้นขอเสียงกรี๊ดดังๆนะคะ ต้อนรับพี่กัมพูและพี่รัชนีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เอ๊ะ เมื่อตอนกลางวันนี่ยังเห็นอ่านข่าวที่อสมทอยู่เลย ตอนนี้มันโผล่ที่อุบลแล้ว
โอ้ยนางเรือเหาะมาเลยนางเรือเหาะมา
โอ้โห เหาะมา เหาะมา
นางเลือหอมา
มาลงสนามบินอุบลราชธานีพี่
เลย อ๋อ
อ๋อที่สำคัญนี่ว่าวอีสานเป็นไฟเลยเด้
เออ โอ้
ใช่แล
อ
ย เจ้าคือผู้งามแต่ละละ
้ว ผู้งาม
งามทั้งสองคนเลย
ขอบพระคุณค่ะ
อ้าว
เออ
แล้วแล้วนี่ล่ะคะนี่
บ่ยองเฮาได้บ่
ป้าเจ้าคือผู้ดำครับแท้
งามหลาย
เจ้าเป็นกินนี่อย่างมาคือดำแท้
งามหลายค่ะ งามหลาย
งามหลาย
จะขอบอกเลยนะว่าทั้งสองคนเนี่ยคิวแน่นมากไม่ว่าจะเป็น่งานข่าวงานวิทยุงานโชว์ตัวโชว์คอนเสิร์ตต่างๆ
ใช
วันนี้ก็ยังมา
ครับ
ให้ความสุขนะคะกับแฟนๆ รายการ Nine Entertain ด้วยนะคะโหเป็นยังไง
ครับ
ค่ะ
บ้างคะตอนนี้
โอ้โหชาวอุบลราชธานี
ทัวร์คอนเสิร์ตแน่นไหมคะพี่ขา
อันนี้เฮ้าเฮ้าเว้าเฉพาะในจังหวัดแมันบอเอ้ยทั่วประเทศ
เอ้ยทั่ว
ทั่ว
สิเนาะ
ประเทศ
ทั่วประเทศ
ประเทศเลย
เออ
เลย
ชาวอุบลราชธานีน่ารักมากให้การต้อนรับอบอุ่นมากๆนะครับแล้วก็ดีใจมากๆกัมพูรัชนีได้รับโอกาสจาก Nine Entertain
ค่
ค่ะ
นะครับโมเดิ
ะ
ค่ะ
ร์นไนน์ทีวีนะฮะให้มาร่วมแนะนำรายการด้วยนะครับแล้วก็โชว์เพลงด้วยจำได้บอนะครับรายการคัมภีร์วิถีรวยรายการคู่
ค่ะ
ค่ะ
ข่าวเสาร์อาทิตย์นะครับ
ค่ะติดตามกันอยู่แล้ว
อืม
เมื่อกี้
แน่นอน
ครับ
ก็ได้โชว์กันไป่เบาๆใช่ไหม
ใช โอ้โห นี่ขอบอกนะว่าปกติแล้วนะคะ พี่เขาโชว์วงใหญ่นะ
ค่ะนี่เลยดูจากภาพนะคะโอ้โห
วงใหญ่มาก มีหางเครื่อง มีนักดนตรีนะ แต่ว่าวันนี้จัดมา soft ๆเท่านั้น
อันนี้ซอฟๆ
แต่ หางเครื่องนี่อลังการเต็มเวทีจริงๆค่ะพี่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ที่คอนี่อะไรคะพี่
คะ
ค่ะอันนี้ต้องขอบคุณแฟนคลับด้วยนะคะ
รัฐ
ครับ
อุตส่าห์ส่งกำลังใจมาให้นะคะ
ครับตัวบินมาไม่ได้ก็ส่งมานะฮะ
โอ้โห
ค่ะ
ขอบพระคุณชาวอุบลราชธา
นี่
ค่ะ
นี
ขอแบ่งสักพวงได้ไหมคะ
ครับ อ๋อ
อ่ะ
ครับ
หรือจะรับสมัครแดนเซอร์ไหมคะพี่ขาเมื่อกี้ฝนกับใบเตยนี่
ได้ค่ะ
โอ้
ก็
โอ้ย
โหย
เซิร์ฟได้นะ
หน่วยก้านได้มากๆเลย
หน่วยก้านนะ
อ่าเมื่อกี้เราจะ
ลำสวยมาก
นี
โอ้โหพี่คน
โอ้ดู
่
นี้เต้นมัน
ดูดูดู
อ่ะแล้วกลุ่มนี้เขา
สุดเลย
ดู
เป็นอะไรฮะ
ดูสาวอุบลของเรานะคะ
อ๋อ
เออ
โอ้ยแดนเซอร์ผู้ชายก็แอบเซ็กซี่เนาะ
อาฮ่า
แซ่บมากนี่นะคะ นี่เขาขนาดจัดมา soft ๆเท่านั้นนะคะอ่ะคราวหน้าภาคใต้สุราษฎร์ธานีพี่สองคนยังจะไปกับเราอีก
โอ้โห
Nine Entertain ชวน
ไหม
เชิญไหมเชิญไหม
ไหมล่ะ
อ้าวถ้าต้องเชิญอยู่แล้วสองคนนี้คือสิ่งที่เป็นสีสันมากๆนะคะซุปตาแบบนี้ไม่เชิญไม่ได
ถูกต้องเรียกว่า
โอ้ยขอบพ้ระคุณครับ
ซุปตาคู่จิ้นของอสมท
โอ้
นี่
ย
แฟนๆเขาก็จิ้นจิ้นกันอยู่คู่นี้นะคะ
ขอบพระคุณฮะ หา
พูดอะไรไปเยอะเดี๋ยวพี่ก็เสียหาย
แต่นี้
เออ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะจิ้
พี่
เหรอ
นจิ้นแบบนี้เนี่ย
ไม่มีอะไรจะเสียหรอก
จิ้นจิ้นแบบเนี้ยแฟนๆเขาจิ้นกันมีอะไรแบบว่าเขาเรียกว่าจะสมหวังกันบ้างไหมมีลุ้นไหมแฟนๆเขาก็ฝาก
มีรุ้นเป็นแฟนกันมา
โอ้
มาถาม
ส่วนใหญ่ก็แฟนๆนะบางคนเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจัดโต๊ะจีนให้บาง
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
คนก็บอกว่าจะจัดสถานที่ให้
อ่าคือ
โอ้
เออ
นะครับ
เอาเอาเอาแค่ตัวมาอย่างเดียว
อ่า ครับ
ค่ะ
แฟนคลับบอกว่าอยากจะคือออกให้หมดเลยนะ
ค่ะ
ฮะ
คะค่าการ์ดค่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องจ่าย
ครับ ออกให้หมดเลย
ค่ะ
ค่ะ
เสื้อผ้าไม่ต้องเอามาก็ได้มาแต่ตัวจะ
เอ้ย
มาแต่ตัว
ออกให้หมดทุกอย่างขนาดนั้นเลยอ่ะ
โอ้
ฮะ
แต่ว่า
ยุไปยุมาบอกถ้าคุณกำภูไม่เอาผมเอาก็ได้นะอะไรเงี้ย
อ่าแต่มองว่าเป็นคู่ซีที่แบบว่ามองตาก็รู้
เฮ้ย
ค่ะ
ใจกันอย่าง
ทำงานกันมานาน
ครับ
นั้น
มากนะคะก็สิบกว่าปีพอๆกับอายุ Nine Entertain เลย
ครับ
นะคะก็เลยเรียกว่ามองตาแล้วรู้ใจอ้า
ค่ะ
อ่า
ปากก็เห็นลิ้นไก่อะไรอย่างเงี้
อ่
โอ้ย
ย
า
ไก่ไก่เห็นนมงูงูเห็นนมไก่ประมาณนั้นแหละฮะ
งูเห็นนมไก่
วันนี้ต้องขอบคุณพี่โจพี่รันมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ที่มาสร้างสีสันให้กับกิจกรรมตลอดออน้แอร์ของเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่
ใช่แล ว ค่ะขอบพระคุณมากๆ
ขอบคุณครับขอบ
ะ
เลยนะคะค่ะ
คุณครับขอบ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 คุณครับ
เอาล่ะพูดคุยกับพี่โจแล้วก็พี่รัชนีกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ครั้งหน้าเนี่ยต้องไปหรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องแบบติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าตลอนออนแอร์ที่สุราษฎร์ธานี
แต่ว่าแอบสัญญาแล้วนะ
ใช่แอบสัญญาแบบนี้แล้วก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเอ๊ะสัญญานี้จะเป็นจริงหรือเปล่าเนาะนะคะ
อ่าก็ต้องรอติดตามค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ เอาล่ะ และขอบอกเลยนะคะว่าช่วงหน้านี่ห้ามพลาดไปไหนเด็ดขาดนะคะ ได้กรี๊ดห้างแตกกันอีกแน่นอนค่ะ
อืม ไปไหนก็ตามกรี๊ดไม่รู้หรือเปล่านะว่าบอกขนาดนี้แล้วจะรู้ไหมนะว่าเป็นใคร
รู้ไหมคะ อ่ะบอกคุณผู้ชมกันหน่อยดีกว่านะคะว่าช่วงหน้านี่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าน้องๆจาก Love Sick The Series เนี่ยจะมาพูดคุยกับเราบนเวทีแห่งนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เราขอพักกันก่อนนะคะ สักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ
แป๊บเดียวค่ะ